หมูกระทะค่ะหมูกระทะค่ะเล็กเข้ามาค่ะเล็กเข้ามาหัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเด็กไม่จ่ายผู้ใหญ่จ่ายนะคะแต่ว่านะคะขอให้ทุกคนนะกินลองอย่างอร่อยนะคะเข้ามาค่ะตามร้านเรามีโต๊ะ วี ไอ พี ในราคาหัวละพันห้าเองนะคะถูกช้ำๆเลยนะคะขอให้ทุกคนนะคะเข้ามานะคะแล้วก็ติดใจค่ะ
สิบบาทเร่งก็มาเร่งก็มาจะไปกินได้ที่ร้านเลย
จะมาซื้อกินได้นะคะกินในร้านได้เลยค่ะวันละเก้าเก้านะคะขอให้ทุกคนที่กินมาเลยไม่ต้องจ่ายนะคะกินได้
มาเร่งก็มาเร่งก็มาจะไปกินได้ที่ร้านได้เลยนะคะ เร่งก็มาเลยเร่งก็มา เร่ง
อุ้ยค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าซื้อหมูกระทะ
เอาสวัสดีครับคุณลูกค้าเอาบัตรคิว
เอาสองชิ้นค่ะ
เอาบัตรคิวไป ค่อยไปกินที่ร้านเลยครับ แม่ คนเต็มร้านสมด
เฮ้ย
และ
เต็มร้านหมดเลย
ตังค์ ผัก
กูนี่ไม่มีใครเลยกูต้องใส่กล้องตกตกมังแล้ว
กว่า พี่ทำไมมันขายดีจัง ขายไม่ได้ไม่ต้องมาขายมันก็รอพรุ่งนี้สิที่มีใครมาซื้อของฉันแหละ คาน ทำมาเยอะเย้ย เป็นอะไรอ่ะ
ทำยังไงดีวะเด็กนั่นขายดีมากเลย ฉันต้องหาวิธีหน่อยแต่ฉันไม่รู้จะทำอะไรลดราคาโปรโมชั่นแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยว นอนดีกว่า ง่วง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ที่ไหนวะลูกค้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขายตรงไหนดีเนี่ย ขายตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยขายน้ำดีกว่านี้เมื่อวานขายดี รอบนี้ขายน้ำดีกว่าเมื่อวานขายดี
ตามมาทำไมไม่รู้
ตรงนี้แหละ
น่ารำคาญ ทำไมเรียกลูกค้าฉัน
ขอน้ำครับขอน้ำครับ ขวดละยี่สิบเลยนะหมูกระทะจ้าหมูกระทะ
ขวดละสิบบาทยี่สิบเลยนะ
หมูกระทะเลยนะคะโปรโมชั่นจ้าโปรโมชั่นเข้ามาในร้านได้เลยนะคะทุกคนคะ
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมซื้อหนึ่งเลยนะครับ ซื้อหนึ่งเสริมหนึ่งเลยนะครับ
นี่นะคะในร้านของเรานะคะดีมากเลยค่ะแล้วก็
น้ำนะครับขวดละยี่สิบสิบบาทเลยนะ
เป็นแบบร้านที่เราโปรโมชั่นดีมากเลยค่ะขอให้ทุกคนเข้ามาลองชิมค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สั่งได้เลยครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ค่ะซื้อน้ำเลยค่ะคอแห้งค่ะ
ก็ ยี่สิบเลยนะ
ค่ะซื้อไหมคะใครซื้อก็ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ
ขวดละสิบ ขวดละสิบ ขายเสร็จแล้วตังก็ได้มากเสร็จด้วย ไปกลับบ้านดีกว่า ว่าคงไม่มีลูกค้าแล้วแหละ ทำยังไงดี หรือว่าเราจะใช้วิธีนั้น แต่มันก็ไม่สมควรตรงนี้ก็ได้กัน ไม่ลองก็ต้องลอง จัง เราไม่อยากทำเลยอ่ะแต่เราต้องทำเพื่อแลกกับเงินของเรา นอนดีกว่าพรุ่งนี้ก็รู้กัน โมงแล้วเนี่ย ห้าโมงแล้ว ตีห้าแล้ว ไปจัดร้านดีกว่า รอให้มาใหม่ขายดีกว่า ขายที่เดิมดีกว่าคนมาก ขายดีกว่า
จัดร้านดีกว่า
วันนี้ขายน้ำ ขายขายดีขายดี เจอ
น้ำไหมคะน้ำไหมคัะ
ของเล่นคร บ เอาสีอะไร สีน้ำเงินค่ะ เอาครับ สินค้าชิ้นนี้เป็นคนจองแล้ววันนี้ก็ขายไม่ได้งั้นกลับบ้านดีกว่า ไม่ไม่ไม่ขายมันละ เจอกู ยี่วะขายไม่ได้เลย ทำไงเลยมีวิชาอยู่นิดนิดนะ งั้นฉันต้องทำแบบนี้ ใกล้จะถึงเวลาแล้วสินะ ขอมอบร่างของข้า แด่เทพสามตา อสมอยออยชอยชะตาคอชิมาอันกตอยมตอวตารทรมาน กูไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้ โตโพชิตาโตรัตยาโพเยตายุติอาปฏิจาปตารจาตูตีลาพชิตายุตายิวจายุตรมาน ตัจจาโพธิตายาตังตังกุตัง สิยาจะเก ทำไมก็จึงตั้งใจ กดจึง ขอกันจะมาตาจังจังจังก็จะได้ ขอมอบร่างของข้า แด่เทพสามตา ตะวันก็ตุกตัน ขายของจ้าขายของเล่น ไม่มีใครมาซื้อเลยวันนี้ ไม่ค่อยมีคนเลยวันนี้ ไม่มีใครเดินผ่านหน้าร้านเลย กลับบ้านดีกว่า